ถ่ายกันไปกันมาเอาดิ
ก่อนกันเห็น
ไม่รู้มีหลายสีหลายเผ่าพันธุ์ ไม่เคยรู้ระดับ
นั่งประชุมไม่รู้น้องบอสประชุมวันโลกนั่งอยู่นั่งนั่งหลัง นี่แล้วเขาก็ถ่าย แล้วข้างหลังสาลี เราต้องนั่งยิ้มไว้ตลอดเผื่อติดกล้อง เราประชุมต้อง
อ๋อวันที่ไปในนั้นเหรอ
สกิดให้เรานั่งยิ้ม เขาถ่ายรูปอยู่ในบ้านกันหรอเขาไม่ถ่าย
กล้องหนู
ก็ยังไม่ออก
นี่ไงจะเนียนอยู่นี่ไง อ่ะถ่ายสิ ถ่ายสิ
บอสบอส บอสบอส รออยู่เนี่ย
มันได้ไหมนั่น ถ่ายได้ไหมนั่น โอเคเดี๋ยวไว้ดู เดี๋ยวเปิดอัลบั้มหนึ่ง ถ่ายการถ่ายภาพโดยน้องบอสเดี๋ยว เข้าไปวิจารณ์กันเองกัน
แต่อันไหนไม่โอเคก็
เอาออกโอเคโอเคได้
เปลี่ยนเมื่อวานอ่ะ แล้วเนี่ยสี่